ผมยังมันมีครั้งหนึ่งส่ง ผมยังไม่รู้เลยว่าใครส่งมาให้ผมนะ
ครับ
เป็นพระปิตาหลวงปู่โตะรุ่นแรกเลย
โอ้ โอ้ดีเลยป๋า
ซึ่ง ถ้าใครดูอยู่แล้วก็ เป็นเจ้าของนะ ช่วยติดต่อกลับมาหน่อยเพราะมันไม่มีเบอร์โทร
โอ้
ไม่มีเบอร์โทร
คือเขาส่งมาทางไปรษณีย์เหรอป๋าเลย
ครับไปรษณีย์เลย
โอ
ไปรษณีย์ส่งมาผมเปิดไปตกใจเลยมี2
้
องค์ครับ
โอ้
เป็นปิตาหลวงปู่โตะทั้งคู่เลยแล้วก็ของดีด้วยครับ
อืม
สาธุด้วยเลย
ครับผมนะ
เพราะว่าผมตามหา
อืม
ใครที่ ส่งมาให้เนาะ
ครับผม
ก็
ติดต่อป๋ามา
ติดต่อกันมาหน่อยผมจะมีของสมนาคุณให้นะครับ
อ๋อครับผมครับ
เพราะว่า ผมก็ ตื้นตันนะ
นะครับผม
ลืมเนี่ย ลืมไป ว่าจะ คุย FC หลายๆคนนะแล้วก็
อ๋อครับ
ติดตามคุณพจน์มาเนี่ย
ครับผม
คุณพจน์ทำให้ผมคนรู้จักผมทั่วประเทศไทยหรือต่างประเทศอะไรก็ช่างมันครบ1 ปีพอดี
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ครบ1 ปีใช่ไหม
1 ปีพอดีแล้วก็สงกรานต์ผมเคยติดต่อหาคุณพจน์แล้วก็
ครับผม
คุณพจน์ไปเที่ยวอะไรนะ
ครับผม ต่างจังหวัดครับไปต่างจังหวัด
ต่างจังหวัด มีโปรโมชั่นตรงนี้ลืม ในฐานะที่ รู้จักกันมา1 ปีเนาะไอ้คนได้รู้จักแอมจิ๋วปานัท
ครับผม ครับ
ผมมีโปรโมชั่นให้ชุดหนึ่ง 2,800 นะครับ
เออ
นะฮะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าติดตามจากเพจYouTube ของคุณพจน์
ครับผม
เอาไป 2,600 ครับ
อ๋ออันนี้คือโปรโมชั่นดีๆจากป๋านะครับ
ใช่ครับโปรโมชั่น
ต้องบอกว่ามาจากพจน์คนยโสนะครับผม
ผม จัดสัก2 เดือนแล้วกันเอา2
อ๋อ
เดือนเลย
โอเค
นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะวันนี้ก็ เดี๋ยวผมไปดูลูกค้าสั่งมาเยอะเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนราคาให้
ครับผม
สำหรับวันนี้นะเริ่มไปเลย ที่สั่งไปเมื่อวันก่อนอะไรเงี้ยก็อย่ามาว่ากันแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆอาจจะจัดตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
ครับผม อ๋อ
พอดี วันนั้นเป็นวันพฤหัสพอดี
พอดียังไม่ได้ไปหาป๋านะครับ
ใช่วันพฤหัสพอดีแล้วก็ตรงกับตลาดไทยพอดี
เออใช่ใช่
ซึ่งมันครบ1 ปีพอดี
ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีแฟนเพจพจน์คนยโสนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube นะครับวันนี้มาที่ ตลาดสังกะสีนะครับตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับผมมา บ่อยนะครับตลาดนี้มาอัปเดตร้าน แอมจิ๋วของป๋านัทแล้วกันนะครับเพราะว่าตามกระแสนะครับ สำหรับท่านที่ชมด้วยความสนุกก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ดราม่าหรือว่ามีความคิดเห็นที่ แตกต่างก็ไม่ว่ากันนะครับคือ เราเคารพในความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ ผมทำคลิปตามกระแสนะครับอย่าดราม่านะครับ โอเคนะครับวันนี้เจอร้านป่าแล้วนะครับ ป่าสวัสดีครับป่าสวัสดีครับ นี่ครับป๋านัทนะครับ ป๋านัทยังไม่รู้ตัวนะ คือบอกแกว่าจะมาแหละแต่ว่ายังไม่ได้คุยกัน
ถูกหวยก่อน
แฟลชไดรฟ์ได้บลูทูธได้
ป๋าสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เอา วันนี้กำลังปล่อยตัวไหน
ไม่ได้มองไม่ได้มอง กำลังเอาของเล่นตัวใหม่มา
อ๋อครับผมพอดีเจอฝนนะครับป๋าเจอฝนไหมมาถึงเจอฝนไหม
โอ้เปียกตลอดทางมาเลยพอดีเปิดให้เราได้ขายหน่อย
อ๋อครับผม
วันนี้ก็ มาซ้อมๆหน่อยวันนี้
อ๋อครับผม <laughs> มาไม่ค่อยเต็มกำลังเท่าไหร่
สวัสดีที่ FC ด้วยทุกคนนะครับแล้วก็สบายดีประเทศลาวด้วยนะแล้วก็ทางกัมพูชาด้วยนะครับแล้วก็โน่นเลยทางฝั่ง
ครับผม
ท่าขี้เหล็กนะฮะตอนนี้ FC เยอะและทางใต้ด้วยนะครับ
ครับผมไม่ได้มานานป๋าเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ก็
อัปเดตสถานการณ์หน่อย
สถานการณ์ตอนนี้ก็นี่เนี่ยต้องขอบคุณคุณพจน์ด้วยที่ ทำให้คนไม่ใช่ ภายในประเทศที่ต้องต่างประเทศแล้ว
ต่างประเทศด้วยนะ
FC ฝั่งลาวด้วยทางโน้นเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะโดนฝนเยอะอยู่
ครับผม ครับผม
<laughs> ครับก็
วันนี้เรามีอะไรใหม่ๆมาเสนอบ้าง
ตอนนี้มีตัวนี้แต่ยังไม่ได้ทันได้ ไม่ได้โทรนัดคุณพจน์ว่าจะ
เออ
เห็นฝนมันไม่เปิดไง
เออ
คือตัวนี้มันตอนนี้มันมีของเล่นมา
เดี๋ยวให้ป๋านั่งให้ป๋านั่งก่อนก็ได้ครับนั่งก่อนนั่งก่อน
ตัวนี้ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันทำบอร์ดขึ้นมาใหม่ คือไปทดลองไป มีตัวนี้เราก็ พอมันจุดอิ่มตัวเราก็ต้องทดลองไปเรื่อย
ครับผม
ตอนนี้มาได้ตัวนี้ครับ ลูกค้าที่ซื้อเฉพาะนั่นนะเฉพาะ2รุ่นนะคือ1,000 วัตต์นะครับ
ครับผม
กับตัว1,500 วัตต์กับ1,000 วัตต์นะฮะเฉพาะ2รุ่น500ไม่ได้นะ
ครับผม
ตัวนี้ บอร์ดตัวนี้ตอนนี้ทำออกมาลูกค้าที่ซื้อตัวนี้ไปมันจะรับแรงไฟได้ถึง300 แอมป์
อืม
12 โวลต์300 แอมป์ก็เป็นแบบไหนคืออย่างนี้ครับ นี่เลยนะฮะ ลูกค้าที่บอกว่าเอ้ย ใช้ปกติใช้ switching ตัวนี้นะ
ใช้ switching ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้อยู่ ต้องการมันยังเบสมันยังไม่ได้อย่างใจใช่ไหม ลองตัวนี้เลยครับเดี๋ยวนะคุณแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลองตัวนี้ก่อนเลยนะ ลองของเดิมที่ได้ใช้อยู่
อันนี้เป็นตัวเดิมใช่ไหมจ๊ะ
ตัวเดิมที่ใช้อยู่12โวลต์30แอมป์ซึ่งตัวนี้เราแถมให้ลูกค้าอยู่แล้วไง แต่ตอนนี้ว่าลูกค้าอาจจะ
อืม
เบสมันยังไม่ได้มีดอกอยู่4ดอกเบสยังไม่สะใจนะฮะ อันนี้เลย ยังไม่ต้องใช้ตัวช่วย
อันนี้ลองตัวเดิมใช่ไหมป๋า
ตัวเดิม 1,500 วัตต์แต่จะ switching ตัวนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเอาออกกัน นะฮะตัวนี้ใช้ครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ก็คือตัว 1,500 วัตต์ที่ลูกค้าใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ตอนนี้ บางคนอาจจะมี switching โม นะครับ switching โมมันก็จะมีตั้งแต่ไม่ถึงพัน จนถึงพันปลายๆนะครับก็เลือกใช้แอมป์ที่สูงๆไว้นะครับก็
ครับผม
มันจะมี สองชนิดคือพัดลมดังกับพัดลมไม่ดัง
อืม อืม
เลือกใช้พัดลมไม่ดังฮะเนี่ยแบบเนี้ยแบบพวกเนี้ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เราก็มาตอนนี้เลือกใช้ที่มันมีน้ำหนักหน่อยคือจับแล้วมันจะหนัก
อ๋อจะมีน้ำ
ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณผมทำอยู่นี่ก็ 1,800มันไม่ใช่มันถ้า
ครับผม
ยังไม่ถึงพันหรือพันต้นๆแอมมันน้อยไปหน่อย
อ๋อ
นะฮะมันจะ พอใส่แล้วความรู้สึกมันยังไม่ได้
อืม
นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อันนี้ลองตัวกับตัวเก่านะครับ
ตัวเก่า
ก็คือลอง
คือตอนนี้ลูกค้า อาจจะมี switching mode แบบนี้อยู่แล้วไง
อ๋อ
จะได้เอามาใช้ได้เลยแล้วรับรองเบสนี่ สะใจเลยพี่ เดี๋ยวดูนะฮะลองจากตัวนี้ก่อน นะครับ อันนี้ตัวเดิมนะฮะ อันนี้คือตัวที่เดิมๆที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับ เนี่ยฮะ ซึ่ง18นิ้ว4ดอกได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ว่าเหมือนบางคนอาจจะชอบเบสหนักๆอาจชอบแบบจัดๆกว่าเดิมนะฮะถ้ามี switching mode ใส่ได้เลยครับเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่นะฮะ
ครับผมเดี๋ยวลอง
นะครับ อันนี้คือของเดิมที่ใช้อยู่ตอนนี้เราลองมา ใช้ switching mode ดูนะครับ
ก็ใช้ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ใช้ตัวนี้นะครับผม
ใช้ตัวนี้นะฮะตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ
ครับผมอ๋ออันนี้ต่อเข้าไปเลยเหรอปะ
ก็ได้เลยครับเพราะตรงนี้รองรับไฟได้ถึง300แอมป์
อ๋อ อ๋อครับผม
ที่ลูกค้าเฉพาะลูกค้าที่เอาไปนะฮะ1,000 วัตต์ กับตัว 1,500 วัตต์
ครับผม
นะฮะถ้าโดดวันนั้นไม่ได้เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ
อืมครับ
ตอนนี้ถ้าลูกค้าหาไม่ได้ก็เนี่ยผม ส่งอยู่ที่ 1,800 บาทเก็บปลายทาง
ครับผม
นะฮะ แต่ถ้ามีแล้วไม่ต้องใช้ได้เลยลองดูนะครับนี่ฮะ มันจะขึ้นอยู่ที่ 14.14 โวลต์นะฮะมันจะเลยนั่นขึ้นไปซึ่งเดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้อยู่ที่8ดอกนะครับ เล่นซับอยู่ที่8ดอกนะฮะกลางนี่ทั้งหมด24อันนี้ถ้าลูกค้ามีปีหรือมิกนะครับตอนนี้จะสะใจขึ้นไปอีกนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ จากไม่มีปีไม่มีมิกนะฮะ
ครับผมอืม
ตอนนี้ลองเล่นมิกดูนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแค่นี้ ไม่ต้องต่ออะไรมากมายครับ แล้วรุ่นนี้สามารถจะเสียบปลั๊กคาไว้ได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ
อืม
เสียบได้เลยจะไม่ตัด
ก็คือโดยไม่ต้องถอดนะครับ
ไม่ต้องตอนนี้พอเปิดมิกปั๊บนะฮะ มันก็จะตัดการทำงานจากนี้มาเข้านี่นะฮะ ตอนนี้เราก็เอาออกจากบลูทูธตัวนี้เลยครับ ของตัวนี้นะฮะเรามาเล่นตัวนี้แทน นะตอนนี้ก็มาเล่นตัวนี้แทน นะครับ ลดผ่านการตัวนี้
เดี๋ยวจับเลย
เห็นไหม ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ 2,000 วัตต์นะครับดอกหนึ่งนี่เล่นทั้งหมด8ดอกนะครับตัวนี้ขับอยู่นะฮะ ตัวนั้น 2,200 ครับตัวนี้ 2,800 เล่นได้2ระบบเอฟเฟกต์แท้พี่ เนี่ย นะ เนี่ย ตอนนี้เราจะเล่นอะไรก็ดันไปเลยฮะ และข้อพิเศษของ mix ตัวนี้คือสามารถจะเล่นไฟบ้านก็ได้ไฟแบตก็ได้นะครับ แล้วเป็นเอฟเฟกต์แท้ นะมีคิวตัดเสียงเล่นบลูทูธแฟลชได AUX ได้หมดนะฮะเล่นไมค์ได้6ช่องนะครับกดเล่นก็กดเลยครับ คือตัวนี้สร้างความดังความแรงได้แล้วแต่รายละเอียดของเสียงอาจจะน้อยไปหน่อย น้อยไปก็คือบางคนอาจจะหูถึงนี่ก็อาจจะเสียงกลางขาดกระแหลมครับไม่พออะไรพวกนี้ตัวนี้จะมีตัวดันได้เลยนะฮะเล่นอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เล่นทั้งหมดนะซับ8ดอกนะพี่ดูข้างหลังได้ต่อตรงหมดนะครับดอกเป็นชนิดนี้ที่วางอยู่นะ สอบถามได้นะครับตัวเดียวจบนะฮะ
ครับผมเดี๋ยวป๋าถามนิดนึงแล้วราคายังไงครับป๋าราคาคือ
ตัวไหนครับผม
ตัวที่ว่าใหม่เนี่ยกับ
ตัว
ตัวใหม่
นี้ถ้าผมส่งอยู่ที่ 1,800 นะฮะต้นทุนมันก็อยู่ประมาณ
ครับผม
1,400 นะฮะตอนนี้มีค่าส่งค่าอะไรแล้วก็สายด้วยอะไรด้วยครับผม
อืมอัน ครับผม อันนี้ก็คือเหมือนกับเรา
อันนี้รับประกันนะฮะ1 เดือนเนี่ยผมรับประกันให้เลยตัวนี้นะครับ
อ๋อ นะครับ นะครับผม
ลืมเนี่ย ลืมไป ว่าจะ คุย FC หลายๆคนนะแล้วก็ติดตามคุณพจน์มาเนี่ย
อ๋อครับ ครับผม
คุณพจน์ทำให้ผมคนรู้จักผมทั่วประเทศไทยหรือต่างประเทศอะไรก็ช่างมันครบ1 ปีพอดี
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ครบ1 ปีใช่ไหม
1 ปีพอดีแล้วก็สงกรานต์ผมเคยติดต่อหาคุณพจน์แล้วก็
ครับผม
คุณพจน์ไปเที่ยวอะไรนะ
ครับผม ต่างจังหวัดครับไปต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดก็เลย ตัวนี้ขายไม่แพงพี่เอาไป 3,500 พอใครบอกแพงมาเอาเงินคืนครับ แค่ switching ตัว 1,000 กว่าบาทแล้วครับนะฮะ ใบนี้เอาแค่ 3,500 ใครบอกแพงคืนตังค์ครับ มีโปรโมชั่นตรงนี้ลืม ในฐานะที่ รู้จักกันมา1 ปีเนาะไอ้คนได้รู้จักแอมจิ๋วป๋านัด
ครับผม ครับ
ผมมีโปรโมชั่นให้ชุดหนึ่ง 2,800 นะครับ
เออ
นะฮะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าติดตามจากเพจYouTube ของคุณพจน์
ครับผม
เอาไป 2,600 ครับ
อ๋ออันนี้คือโปรโมชั่นดีๆจากป๋านะครับ
ใช่ครับโปรโมชั่น
ต้องบอกว่ามาจากพจน์คนยโสนะครับผม
ผม จัดสัก2 เดือนแล้วกันเอา2
อ๋อ
เดือนเลย
โอเค
นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะวันนี้ก็ เดี๋ยวผมไปดูลูกค้าสั่งมาเยอะเหมือนกัน
ครับผม
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนราคาให้
ครับผม
สำหรับวันนี้นะเริ่มไปเลย ที่สั่งไปเมื่อวันก่อนอะไรเงี้ยก็อย่ามาว่ากันแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆอาจจะจัดตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
ครับผม อ๋อ
พอดี วันนั้นเป็นวันพฤหัสพอดี
พอดีพอดียังไม่ได้ไปหาป๋านะครับ
ใช่วันพฤหัสพอดีแล้วก็ตรงกับตลาดไทยพอดี
เออใช่ใช่
ซึ่งมันครบ1 ปีพอดี อันนี้จัดอย่าไปซีเรียสเนาะจัดให้
โอ้ อ๋อ จัดให้แบบสบายๆนะป๋านะ
ครับผม200ก็เยอะนะฮะ จัดให้พิเศษเลย
<laughs> ครับผม
ชุดหนึ่งแค่
ก็เป็นยังไงบ้างป๋าคือชีวิตการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้นนะเพราะว่าผม
ดีขึ้นนะ
ก็ได้เลี้ยงคนแก่เนาะ
อ๋อครับ
ได้ ถือผมไม่ลืมบุญคุณอยู่แล้วสำหรับใครที่กระช่างนะไม่ว่าจะเป็นลูกค้า
ครับผม
นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะคุณพจน์นะฮะแล้วก็หลายๆคนที่ ผมยังมันมีครั้งหนึ่งส่ง ผมยังไม่รู้เลยว่าใครส่งมาให้ผมนะ
ครับ
เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะรุ่นแรกเลย
โอ้ โอ้ดีเลยป๋า
ซึ่ง ถ้าใครดูอยู่แล้วก็เป็นเจ้าของนะ ช่วยติดต่อกลับมาหน่อยเพราะมันไม่มีเบอร์โทร
โอ้
ไม่มีเบอร์โทร
คือเขาส่งมาทางไปรษณีย์เหรอป๋าเลย
ครับไปรษณีย์เลย
โอ
ไปรษณีย์ส่งมาผมเปิดไปตกใจเลยมี2
้
องค์ครับ
โอ้
เป็นปิดตาหลวงปู่โตะทั้งคู่เลยแล้วก็ ของดีด้วยครับ
อืม
สาธุด้วยเลย
ครับผมนะ
เพราะว่าผมตามหา
อืม
ใครที่ ส่งมาให้เนาะ
ครับผม
ก็
ติดต่อมา
ติดต่อกลับมาหน่อยผมจะมีของสมนาคุณให้นะครับ
อ๋อครับผมครับ
เพราะว่า ผมก็ ตื้นตันนะ ตื้นตันเลยเพราะว่าชีวิตมันเปลี่ยนครับชีวิตมันเปลี่ยนแล้วก็ได้เลี้ยงคนหลายชีวิตเหมือนกันนะ
ครับผมชีวิตมันเปลี่ยนไปนะครับ ครับผมก็เห็นช่วงหนึ่งที่มีFC ไปถึงที่ร้านป๋าไปติดตั้งรถอะไรเงี้ยก็คือ
โอ้ช่วงหาเสียงครับช่วงหาเสียงเยอะมากครับต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ไปเป็นชุดนี้ฮะชุดนี้เนี่ยชุดนี้เนี่ย
ไปติดที่รถเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเนี่ยชุดนี้
อ๋อชุดนี้เลย
ไปทดสอบได้เลยพี่
ชุดที่เราเคยมารีวิวนะครับ
ใช่ชุดนี้ชุด 3,800 เนี่ย
อืม
จะมี switching มีอะไรให้ลูกค้าไปใช้นะครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็ตัวนี้ก็ไม่มีแต่ตอนนี้ว่าไปค้นเจอตรงที่ว่าโอ้ตัวนี้พอใส่ switching โมเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
เสียงมันมาประมาณ 30-40% เลยนะ
ครับผมก็คือเหมือนกับเปิดกับดีขึ้น
ลูกค้าลองไป ทดลองดูนะครับ
อืมนะครับ
บางคนอาจจะมีอยู่แล้วไม่กล้าใส่เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วไอ้พวกนี้ถ้าใส่ switching โมมันจะไหม้
อืม อ๋อนะครับ ครับผม
แต่ไอ้รุ่นเนี้ย กับ1,000 วัตต์เนี่ยมันเป็นบอร์ดตัวเดียวที่ใช้อยู่
ครับผม
ลูกค้าใช้ได้เลย
อืม
ครับผมแต่ถ้าไม่มั่นใจก็สั่งที่ผมนะครับ
ครับผม
ซึ่งกำไรมันก็เป็นค่าส่งแหละ
เออนะ
ค่าส่งนะเพราะว่าค่าส่งก็ต้องมี100 กว่าบาทอยู่แล้ว
ครับผมครับครับ
เพราะสายพวกเนี้ยเนี่ย ผมจะทำมาหลายแบบอย่างนั้นก็อย่างนี้ก็ลูกค้าจะ สามารถต่อ power ได้เลย นะเนี่ยต่อไปได้เลยลืมบอกไป
อืม
ไอตัวเนี้ยลูกค้า
อืม
มีติดบ้านดีนะครับ
อืม
ใช้ประโยชน์ได้ตรงไหนมันไม่ใช่แค่เปิดเครื่องเสียงอย่างเดียวนะฮะพี่สามารถจะไปสตาร์ทรถได้เลยในขณะที่แบตมันอืด
อ๋อ อ๋อคือ
รถสตาร์ทไม่ติด
อืม
ครับแต่มีวิธีว่า ให้ลูกค้านะครับ ไปจ้ำไฟบ้านเข้าขั้วบวกขั้วลบเสร็จแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งรีบสตาร์ทนะฮะ
อืม
สัก5 นาทีหรือ10 นาที นะครับ ไม่ต้องไปพ่วงไม่ต้องไปหาใครมาดัน
อืม
ไม่ต้องมาตัวนี้ใช้ประโยชน์ในการสตาร์ทรถได้อีก
อืมตัวนี้นะครับ
นะครับ
อืม
แต่ถ้าลูกค้าจะซื้อสั่งซื้อเลยก็ช่างให้เอา200 แอมป์ขึ้นไปซึ่งมันแตกต่างแค่ไม่กี่ร้อยบาท
อืม ราคานะ
ใช่
ครับผม
มันจะมีปีเนียม นะ กับทองแดง
อืม
ทองแดงก็คือจะประมาณพันปลายๆ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ถึงพันมองผ่านไปเลยฮะ เอาตัวที่พันขึ้นไป
ครับผมครับ
นะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจไงก็โทรจากนี้ก็ได้จากเพจของคุณพจน์ก็ได้นะครับ
ครับผมนะ
ตัวนี้ลืมบอกไป
อันนี้ก็เป็นหน้าร้านของป๋านัทนะครับ วันนี้ก็มืดฟ้ามัวดินสักนิดนึงนะครับ อาจจะ เบาบางนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ผม หน้าฝนก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็มีลำโพงบลูทูธตัวใหญ่นะครับ ประมาณ 13,000นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศหน้าร้านสักหน่อยนึงนะครับ ตลาดก็ค่อนข้างเบาบางนะครับ วันนี้เพราะว่าฝนตกนะครับ
เอาไป32แล้วกันพี่ ถึงกำไรมันไปอยู่อีก5ใบนั่นแล้วไงไอ้นี่ขายได้ขายถูกๆไป3,200ไปพี่ ขายบอก นัดเดี๋ยวนัดคุณพจน์อีกที
อ๋อได้ได้ได้
จะให้ดูผลของไอ้ตัวนี้ที่ว่ามันเล่น18นิ้วแล้วเป็นยังไง
อ๋อครับครับ
ผมจะเอา18นิ้ว4ใบแล้วก็ กลาง อีก4ใบ 12นิ้วที่จะมาตั้งจะแทนชุดนี้
ครับผม ครับผมวันนี้ก็คร่าวๆป๋าเดี๋ยวให้ป๋าฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ก็แน่ๆนะครบรอบ1ปีแล้วนะครับโน่นเลยเอาไปถึงวันที่15มิถุนาเลยนะฮะ15มิถุนาเลย
ก็คือโปรโมชั่นตามนั้นนะครับ
ครับผมเดี๋ยวก็นั่นแหละตามนั้นนะครับบอกว่ามาจากเพจคุณพจน์นะทันทีลดไปเลย200จัดโปรโมชั่น
ครับผมโอเคครับ
<laughs> ก็ไหนครับ ตัวนี้ 13,000 บาทพี่
โอเคครับขอบคุณนะครับป๋าขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัส
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกๆคนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ดีครับสวัสดีครับ
ครับผม